อ่ะ
เด็กเจ๋ง
เด็กเจ๋ง เด็กเจ๋งเดินมาตามถนนแล้ว
ฮะ ไม่สวนสตอรี่ เด็กเก่งวงเวียนตามขึ้นมาด้วยสิ
ตรงนู้นนะคะที่เราไปเล่นซิปไลน์ค่ะ
เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้ว ก็ลงมา ไปเรื่อย
ถ่ายรูปกับหุ่นกระดาษเลยถ่ายรูปกับตรงนั้น
แล้วขึ้นมา
เก้า มีหุ่นกระดาษเพียบ คุณบีมเอาหน้ามาตรงนี้ดิ บีมหน้าเล็กไปนะคะ อ่ะเราเอาชั้นบ้างค่ะ
โอ้ยใครจะไปใหญ่ขนาดนั้น
เราเอาหน้า ถือไว้
ไม่มี น้ำอ่ะ เดี๋ยวนะทำยังไงอ่ะ
โอเค
นี่หน้าก็เล็กเหมือนกันแหละว่ากันเอง
ดูเด็กเจ๋ง
เด็กเจ๋ง thinking ครับผม เด็กเจ๋งพาเที่ยว
เด็กเจ๋งไปอยู่ตรงนั้นซุปเปอร์แมน
ปีมมันสั่นอะตะกี้ตัวไทยมันเอี้ยว เราจะเดินอะ
มาเป็นไง
เร็วๆตามทำไมฮะ เราจะเข้าไปนะ
เดี๋ยวถ่ายกันตรงนี้กันถ่ายกับอันซุปเปอร์แมนก่อน ไม่ถึง
น่าถึงเขา พายแบบครอบครัว
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
มันครอบครัว อันนี้ใครอ่ะ หมด มาดูค่ะเนี่ย หมด หมด
เดี๋ยวอันเด็กเจมว่าให้เดินเข้าไปตรงนู้น
โอ้
ห้ามเข้าไปนะคะ ไหนเด็กเจ๋งเด็กเจ๋งลองยืนตรงนี้ดิ
ฮะ คือน้ำใช่ไหม
เด็กเจ๋งยืนลองเอาหัวลองยืนตรงนี้แล้วก็เอาหัวอย่างตรงนี้สิคะ
มันคืออะไรลูกอะไร
ค่ะงั้นเดี๋ยวเด็กแก๊งทำให้ดูค่ะ
นี่เป็นพี่น้องหรือแก๊งนะคะ ขึ้นยังไงเนี่ย เดอะแก๊งก็คือเจ๊บงบีมตอนนี้นะผมสั้นมากฮะ
ไหน
ผมสั้นสั้น จริงเป็นคนผมยาวนะผมสั้นได้ไงไม่รู้ เดอะแก๊งเดอะเจ๊บงบีมเมื่อวานเพิ่งไปตัดมาที่ร้านตัดผม
บอกลาได้แล้วค่ะเด็กเด็กเจ๋งบอกลาได้แล้วค่ะ
โอเค
บอกลาค่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลาเดินไปก่อน โอ้ย
โอ้ย
เด็กเจ๋งไม่ยอมหยุดก็เลย อันนี้
ไปกลับได้ยัง
ร้อนแล้ว
พอละลูก
เอามา
พอละพอละไป
ลูกขอเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เด็กเจ๋งบอกว่าให้ติดตามช่องกัน
ตามขึ้นมาแล้วก็เราจะไปติดตามช่องตรงนั้น เด็กเจ๋ง
หืออะไร
เราอ้อมดีกว่าก่อสร้างตรงนี้
เด็กเจ๋งบอกเร็วบอกให้
ติดตามชมคลิปต่อไปได้แล้ว
เด็กเจ๋งดื้อจังเลยอ่ะอ้ามก่อน
เด็กเจ๋งดื้อ
ถ้ายังไม่ไปจะนั่งรอตรงนี้โอเคไป เราไปสไลเดอร์ด้วยกันไปไหน
มาเร็ว
เราจะมาสไลเดอร์
โอ้ยมาเร็ว
มาลื่นมาก
งั้นวันนี้บอกลาเท่านี้นะคะ
โอเคอย่าลืมกด
อย่าลืมติด
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ช่องอะไร
ช่อง เด็กเจ๋งพาเที่ยวบ๊ายบาย
และช่องอะไรคะ
และช่องเด็กเจ๋งซิงกิ้ง
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย มาแก๊งบิ๊กเบิร์ดครับผมแต่มีแก๊ง